อย่างกรณีเราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วก็มาขึ้นตั๋วที่นี่ก่อนขึ้นเรือครับ เรือมีทุกครึ่งชั่วโมงครับ คุณจะขึ้นรอบไหนก็ได้ครับไม่ได้กำหนดตามตารางที่เราจองมาครับแล้วแต่สะดวกแต่ขอให้เป็นวันเดียวกันครับ ถึงเวลาไปเกาะสมุยแล้วครับ ท่าเรือซีทรานเฟอร์รี่ครับ เข้ามาถึงก็มี food court ก่อนนะตรงนั้นคือจุดที่จะเข้าไปเช็คอินแล้วครับ แบ่งออกเป็นสมุยและพะงันโดยเฉพาะเลยครับ นี่คือเส้นทางสำหรับรถที่จะลงเรือเฟอร์รี่ครับ ก็ ต่อคิวลงไปนะ ส่วนผู้โดยสารที่ไปตัวเปล่า ก็เช็คอินเข้าตามช่องนี้ครับ ตอนนี้เราเดินจาก ห้องเช็คอินออกมาแล้วครับ อ่า น่า เรือเฟอร์รี่จอดอยู่ครับ มีทั้งไปพะงัน แล้วก็ไปเกาะสมุยครับ ด้านขวาก็เป็นรถยนต์ที่จะต่อคิวลงเรือครับ ทางด้านนู้นมาจากเกาะพะงันครับ ว้าว สุดยอดเลยครับทุกคน มีมินิมาร์ทบนเรือด้วยนะครับ ชิลๆว้าว สุดยอด ออกเดินทางแล้วครับ บริเวณท้ายเรือครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วครับเกาะสมุยครับ ว้าวว้าวว้าว สุดยอดครับสุดยอด